อะไร ต่อไปจะพูดอะไรคะแนนไม่ส่งซิกเลยนะ ดาวประกายส่องแสงไม่ว่าจะยากสักเหมือนกับตัวพวกเราที่พร้อมจะลุกขึ้นมาพร้อมเผชิญปัญหาและพาพวกเราสู่ฟ้าเราไม่กลัวอยู่แล้วมาเลยมาเลยเข้ามา To be number one คือปณิธานที่ส่งเสริมศึกษาน้องทุนกับมองหญิงเป็นหนึ่งได้หรือไม่คุณยาเสพติดนะคะ
สวัสดีค่ะ บัวประธานชมรม To be number one ค่ะ
สวัสดีค่ะดีมรองประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ แอดเลขานุการชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวาผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
พวกเราเป็นคณะกรรมการชมรม To be number one รุ่นที่1มงคล Shining Star Shining Star Shining Star
เยาวชน To be อย่างพวกเราเชื่อว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพ และจะนำศักยภาพนั้นมาจุดประกายในตัวเอง เพื่อไปสู่ดวงดาวแห่งเป้าหมาย นั่นคือสมาชิกทุกคนห่างไกลยาเสพติด ซึ่งชมรมได้มีการดำเนินงานตามแนวทางโครงการ To be number one โดยมีแผนงานและปฏิบัติการที่สอดคล้องยุทธศาสตร์หลัก มีรายละเอียดกิจกรรมและผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนค่ะ
องค์ประกอบของชมรมมี 3 ก กที่ 1 กกรรมการ กกรรมการ ประกอบไปด้วย 3 ชุดค่ะ ชุดที่ 1 คณะกรรมการดำเนินงาน โดยพวกเราทั้ง 4 คนค่ะ ได้มาโดยการสรรหาและความสมัครใจ ชุดที่ 2 คณะกรรมการอำนวยการนำโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ชุดที่ 3 คณะกรรมการกิตติมศักดิ์นำโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ดำเนินงานภายใต้แนวคิด เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำ ผู้ใหญ่หนุน ซึ่งชมรมของเรามีสมาชิกทั้งหมด 294 คนค่ะ
กอที่2กกองทุน
กกองทุน
เรามีบัญชีกองทุนชมรม To be number one เป็นการเฉพาะ มีผู้ลงชื่อในบัญชีเงินฝาก 3 คน โดยมีสิทธิ์เบิกจ่าย 2 ใน 3 ตามระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจน และกองทุนได้รับการสนับสนุนจากบุคคลภายนอก ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียน 7,435 บาทค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
กอที่3กอกิจกรรม
กกิจกรรม
เรามีกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ 3 กิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. ยุทธศาสตร์การรณรงค์ เราได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสให้สมาชิกและบุคคลภายนอก เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น Facebook Fanpage การเดินรณรงค์ จากการดำเนินงานทำให้สมาชิกมีจิตสำนึก และร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นคนเก่ง ดี To be number one
To be number one.
2
ยุทธศาสตร์การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ชมรมของเรามีศูนย์เพื่อใจ To be number one และอาสาสมัครคอยรับฟังร่วมแก้ปัญหาตามแนวทาง ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา EQ เราได้มีการดำเนินงานช่วยเหลือผู้สมาชิกตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น มีศูนย์บริการสาธารณสุข สุ่มตัวนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และจากการดำเนินงานสมาชิกมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ห่างไกลยาเสพติด เป็นไปตามกระบวนการคืนคนดีสู่สังคมค่ะ
3. ยุทธศาสตร์การสร้างพัฒนาเครือข่าย ชมรมมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายเดิม คือโรงเรียนวัดเยร่มจำนวน 3 ครั้ง และชมรม To be number one ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวทางการดำเนินงานโครงการไม่น้อยกว่าปีละ 2 ครั้ง จากการดำเนินงานทำให้ชมรมของเราและเครือข่าย ได้รับการพัฒนาเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น
การบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปี 2566 ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีการติดตามประเมินผลนำมาใช้ในการพัฒนากิจกรรม ส่งผลให้ชมรมประสบผลสำเร็จ มีผลการดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติประจำปีครบทุกกิจกรรมค่ะ
ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ มีการติดตามประเมินผลไม่น้อยกว่าปีละ2ครั้ง และนำผลมาใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมและพัฒนาชมรม จัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีรายงานเป็นปัจจุบันสมาชิกทุกคนสามารถเข้าถึงได้ค่ะ ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมแบ่งเป็น 1. ภายในชมรมคือ สบู่สมุนไพรมงคล ซึ่งมีสารสกัด 6 ชนิดด้วยกันค่ะ ขมิ้น แตงกวา น้ำผึ้ง มะนาว เปลือกมังคุด ว่านหางจระเข้ ใช้แล้วผิวเนียนเนียนกลิ่นหอมหอมค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสมาชิกคนเก่งที่ได้รับรางวัลเช่น พี่น้ำขิง เด็กหญิงจุลลักษณ์มงคลชู ได้เป็นตัวแทนยุวทูตกรุงเทพมหานคร รุ่นที่ 31 ประจำปี 2567 และพี่นิวชนะเลิศการแข่งขันกีฬารุ่น 10 ปีชาย และได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับกลุ่มกรุงธนเหนือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการรับมาตรฐาน และพวกเราชนะเลิศการแข่งขัน To be number one ระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตจอมทองอีกด้วย
โอ้โห เลิศจริงๆเลิศจริงๆ 2. ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายนอกชมรม ได้นำการแสดงไปเผยแพร่ในงานพิธีรับตราตั้ง สัญญาบัตรพัดยศ เจ้าอาวาสวัดมงคลวราราม และต้อนรับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ จากการดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้นทำให้ไม่พบผู้ติดยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า กัญชง และกัญชา คิดเป็น100% โดยชมรมจัดกิจกรรมที่หลากหลาย สมาชิกสามารถเลือกได้ตามความต้องการ เช่น กิจกรรมดนตรี นาฏศิลป์ DIY กีฬา และนันทนาการ ส่งผลให้สมาชิกทุกคนเป็นคนเก่ง ดี
มีความสุข ชมรมของเรามีการจัดกิจกรรมการเดินรณรงค์อย่างต่อเนื่อง มีสื่อประชาสัมพันธ์ที่ชัดเจน หลากหลาย ปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความต้องการของสมาชิกค่ะ
จากการดำเนินงานชมรม To be number one โรงเรียนวัดมงคลวราราม ส่งผลให้สมาชิกมีความเข้มแข็ง ด้านอารมณ์ สังคม และจิตใจ พวกเราขอสัญญาว่าจะดำเนินงานเพื่อสานต่อพระปณิธานขององค์ทูลกระหม่อมหญิง ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจจะเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดีตลอดไปค่ะ
ขอขอบคุณและสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ จากโรงเรียนวัดมงคลวรารามนะครับ